สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ
เด็ก
วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูจุ๊บคุณครูนกและก็คุณครู
ๆสุค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูจุ๊บครูนกครูสุก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมเล่านิทานค่ะ
จากอะไรคะ จากหุ่นมือ
จากหุ่นมือ
เด็กๆพร้อมที่จะรับชมรับฟังแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เพื่อนซี้ไม่ทิ้งกันค่ะ ป่าไม้แสนหรรษา ไม้นานา หลากหลายพัน สัตว์ต่างช่วยเหลือกัน ทั้งผูกพันและกลมเกลียว มีเสือลายดำดาวและกระต่ายสาวหูเพียว อยู่ป่าไม้โดดเดี่ยวเป็นคู่หูมาเนิ่นนาน พวกมันชอบร้องเพลง ทั้งบรรเลงยืนประสาน สัตว์ป่าต่างสำราญ เพราะคู่หูคู่เฮฮา
ลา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 สวัสดีจ้าพวกเธอ
หูยาวชอบกระโดด ร้องเสียงโปรด สูงสุดฟ้า
จ๊ะเอ๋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 
ดำดาวเร็วรี่มา ร้องเสียงต่ำสะเทือนดิน
ฮาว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 
เย็นย่ำตะวันคล้อย เจ้ากาน้อย บินผกผิน แจ้งข่าวให้ได้ยิน มีประกวดขับร้องเพลง สองเกอหันปรึกษา ตามที่กาบอกแสนเจ๋ง อวดเสียงให้ยำเกรง โลกได้รู้เราเสียงทอง
นี่เธอ ฉันว่าเราไปประกวดร้องเพลงกันดีกว่านะเจ้ากระต่าย
ใช่ฉันก็เห็นด้วยนะเพราะฉันก็อยากร้องเพลงเหมือนกัน
ฉันมั่นใจในเสียงของฉันนะว่าเสียงฉันเพราะ
ฉันก็มั่นใจเหมือนกันจ้ะ
สูงต่ำดังสลับ เร็วกระชับตามทำนอง โจ๊ะตึง ตึงหนึ่งสองหมั่นฝึกซ้อมสามเวลา
ลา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 
ลาลาลา
ลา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 
เสียงร้องแว่วเข้าหู กระรอกคู่จอมอิจฉา ตัวเล็กวิ่งไต่มาแอบนินทาอยู่ด้านบน
จี๊ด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 
กระรอกรีบสุมหัว จี๊ดจี๊ดรัว หางพองขน วางแผนสร้างเล่ห์กลให้สองเสียงร้องแตกคอ
เธอเรามาวางแผนกันไหมให้เจ้ากระต่ายกับเสือมันทะเลาะกันเนี่ยไอ้สองตัวนี้นะมันเสียงไม่เพราะเรามาทำยังไงก็ได้ให้มัน ทะเลาะกันโดยที่ไม่ต้องไปแข่งขัน
ดีดีดีฉันว่าเราจะได้หมดคู่แข่งนะ
โอเคโอเค
หูยาวขอช่วงพักนั่งกินผักอยู่ริมบ่อ กระรอกเข้าสภ.กระซิบข้อความบิดเบือน
เจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายเจ้ากระต่ายรู้ไหมเนี่ยฉันได้ข่าวมาว่าเจ้าเสือพูดว่าเจ้านะ
แล้วเสือมันพูดว่าอะไรฉันน่ะ
มันบอกว่าเจ้าอะเสียงไม่เพราะเสียงอย่างกับโอ่งอยู่ในน้ำ
โอ้ โอ้ย เสียงฉันน่ะเหรอเป็นโอ่ง เสียงฉันน่ะออกจะเพราะ
จริงๆเธอเสียงไม่เพราะเลยเจ้าเสือบอก
ข้าแอบได้ยินมาอยากปรึกษาและกล่าวเตือน ดำดาวไม่ใช่เพื่อนนินทาเจ้าให้เราฟัง บอกเธอร้องสูงแย่พานแข่งแพ้พลอยพลาดพลั้ง ตัวมันเสียงก้องดังดีกว่าเจ้าเบาแหบแห้ง อีกฝ่ายลายดำดาวนอนง่วงเหงาอยู่ที่แจ้ง กระรอกเข้าเสแสร้งดังเป็นมิตรที่หวังดี เจ้าเอ๋ยเจ้าเสือจ๋าฉันรีบมาอย่างเร็วรี่ หูยาวเพื่อนสุดซี้บ่นเสียงเธอว่าก้องดัง อืมอืมไม่เป็นศัพท์ยามขานรับเหมือนขู่สั่ง ใช้เสียงเกินกำลังอย่าเป็นคู่ดีกว่าเลย
เจ้าเสือเจ้าเสือ
จ้า
เจ้ารู้ไหมเนี่ยฉันนั้นได้ยินข่าวมาว่ากระต่ายว่าเจ้านะ
ว่ายังไงเหรอ
ว่าเจ้าอะเสียงไม่เพราะถึงแข่งไปกับกระต่ายอะเจ้าก็แพ้เจ้ารู้ยัง
จริงเหรอ
จริง เจ้าต้องไปจัดการกระต่ายนะเจ้ารู้ไหม
โอเคโอเคฉันจะไปจัดการเจ้ากระต่ายเดี๋ยวนี้แหละ
เพื่อนรักต่างหลงกลแสนสับสนคำเอื้อนเอ่ยโมโห จนละเลยการซ้อมเสียงเคียงคู่กัน ตัวเจ้ามันร้องแย่ คิดว่าแน่กว่าตัวฉัน
นี่เธอว่าฉันเหรอว่าฉันร้องเพลงไม่เพราะ
เธอน่ะมาว่าฉันก่อนว่าฉันน่ะร้องเพลงไม่เพราะเสียงยังกะโอ่ง
ฉันไม่ได้ว่า
เธอเป็นคนว่าฉัน
ฉันไม่ได้ว่าซะหน่อย
เสียงเจ้าไม่ถึงขั้น เชิญโชว์เดี่ยว เราขอลา ช้างป่าออกหากิน แว่วได้ยินจากชายป่า เสียงดังลอยลงมาจำได้ว่าคู่เสียงทอง จึงเข้าไปคลี่คลายให้สหายมาปรองดอง ไม่แตกออกเป็นสอง โดยชี้เหตุให้ฟังกัน
นี่เจ้าเสือ เจ้ากระต่าย เจ้าสองคนน่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ เจ้าสองคนอย่ามาทะเลาะกับเรื่องไร้สาระกันเลย เจ้าสองคนคืนดีกันเถิด เจ้าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆ
งั้นเรามาคืนดีกันเถอะเจ้าเสือ
จ้ากระต่ายเรามาคืนดีกันดีกว่านะเราไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
เจ้าขาดสามัคคีที่เคยมีร่วมสร้างฝัน หลงเชื่อคำป่วนปั่น สองกระรอกไม่หวังดี ข้าอยู่มาเก่าก่อน ข้าพักผ่อนดินผืนนี้ สองเสียงรับกันดี สองเขานี้เป็นพยาน คู่หูสงบคิด รู้ถูกผิดดังขับขาน ขอโทษอภัยทานกลับมารักสามัคคี เมื่อถึงงานประกวดต่างก็อวดเสียงใสๆ ไพเราะจับหัวใจชนะได้ด้วยร่วมมือ
ลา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  ลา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 
เรื่องนี้สอนไว้ว่าสามัคคีต้องยึดถือ อย่าเชื่อคำร่ำลือสังคมสุขทุกดินแดน จบแล้วนะคะเด็กๆนะคะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้เรารู้ว่าเราต้องรู้จักการรักกันรู้จักความสามัคคีนะคะ รู้จักมีเหตุมีผลและไม่เชื่อใครง่าย ๆนะคะ ถ้าเราเป็นเพื่อนรักกันนะคะ ค่ะ นิทานวันนี้นะคะครูจุ๊บครูสุครูนกก็จบกันเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย